สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะครับ วันนี้วันที่ 6 เดือน 9 โอเค วันที่ 6 September เมื่อวานเราพาไปดูกรอบราคา weekly แล้วนะคะ หลายคนจำได้ใช่ไหมนะครับ อยู่ระหว่าง 1807 กับ 1680 นะคะ ตอนนี้ลงไปใกล้แล้วก็หดกลับขึ้นมาเนี่ย ยังไงต่อนั่นเองนะครับ โอเค weekly ให้ดูแค่กรอบ daily มาต่อนะครับ เมื่อวานกี้บอกว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไป test 1626 ถึง 27 นะครับ test เรียบร้อยแล้วนะครับ take profit ไปแล้วด้วยนะครับ ตื่นเช้ามากำไรอะไรอย่างงี้นะ <laughs> โอเค แล้วทีนี้ยังไงต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันกรอบราคาของ Daily นะคะ วันนี้ด้านบนยังเป็นอยู่ที่ 1765.37 นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ 1688.69 นะ ตอนนี้ถามว่าขึ้นไปถึงครึ่งกรอบหรือยัง ยังนะครับ แต่ว่าเราเห็นยึกยักท่ายึกยักนี้ใช่ไหม ก็บริเวณเนี้ยเมื่อกี้มันเป็น support เก่าที่มันหลุดลงมา ตอนนี้มัน turn ขึ้นไป test support นั้นที่ turn มาเป็น resistance นั่นเองนะคะ test เสร็จแล้วเนี่ยย่อใช่ไหมอะไรอย่างนี้ก็ดูทรงเหมือนจะใช่ โอเค มาดู daily อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ <laughs> มาดู daily <laughs> เห็นแดงสีเขียวเนี่ย โอ้โห ขึ้นตอนนี้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ดูจังหวะก่อน ดูจังหวะก่อนแรงซื้อแรงขายนะคะ ที่ time frame daily เองนะคะ ตอนนี้แรงขายนะคะ พักตัวค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็แรงซื้อเนี่ย direction เริ่มมานะคะ ยังไม่เยอะนะคะทุกคน แต่ว่า direction เริ่มมา โอเค เห็นภาพของ daily แล้วนะว่าก็คงเข้า gap กันนั่นแหละ กับเห็นแท่งสีเขียว แต่ว่ามันจะเขียวได้สักกี่น้ำ เพราะว่ามันเพิ่งจะ test resistance สำคัญนั่นเองนะ โอเค ไปดู time frame ย่อยกว่านี้ ถ้าเป็นความหวังของ Daily อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ถ้าเป็นความหวังของ Daily ก็เฮ้ย มีโอกาสที่จะปีนเลเวลนี้แล้วขึ้นไป test กรอบด้านบนของ Daily หรือเปล่านั่นเองนะครับมาดู 4 ชั่วโมง ใน 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบราคาปัจจุบันอยู่ระหว่าง resistance ที่ 1726.62 กับ support ที่ 1709.52 นะคะทุกคน ก็คือถ้าเราดูตามโครงสร้างทางเทคนิคของราคานะครับก็แท่ง 4 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไป test รั้วพอดีนะครับ ซึ่งรั้วก็คือ EMA 50 EMA 50 ก็เป็น resistance 1 นั่นแหละนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็มันก็สมเหตุสมผลกับที่มันจะติดอยู่ที่บริเวณ 1726 ถึง 1727 เนาะ โอเค ทีนี้หลังจาก test แล้วมันมีการ retract ราคากลับลงมานะครับ พอ retract ราคากลับลงมา มันก็จะมองหาแนว test ข้างล่างซึ่งเป็น support ซึ่งเราเห็นอยู่ใกล้ๆตอนนี้ก็คือ 1709 นะคะ ที่มุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงคือ 1709.52 จ่ออยู่ว่าจะ test หรือเปล่า แล้วเปิดแท่งใหม่มาเนี่ย สัญญาณ blue dot มาเนี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่าราคามีโอกาสที่จะเริ่มชะลอในการลงนะคะ หรือว่าถ้าแรงซื้อฟื้นก็พร้อมจะกลับเข้ากรอบ 4 ชั่วโมง หรือว่า turn ขึ้นไป <laughs> นั่นเองนะ มี 2 choice โอเค แล้วเป็นอันไหนล่ะทีนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูอันอื่น อันอื่นของเราคือแรงซื้อแรงขายนะคะ ณ ปัจจุบันนะครับ ที่ 4 ชั่วโมงอะแรงซื้อก็น้อย แรงขายก็น้อย แต่ว่าแรงขายเนี่ยก็เริ่มมี direction มาเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจเนี่ยมีโอกาส test นะคะ ก็คือ 1709 นั่นเองนะคะ แล้วถ้ามัน test แบบแรงๆ ก็อาจจะหลุดลงมาได้ถึง 1707 นะครับ คือถ้าเป็นมุมมองของเรา เรามองว่า 4 ชั่วโมงมีโอกาสที่จะขยายกรอบล่างของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเอง โอเค แล้วตามดูก่อนนะ หลังจาก test แล้วนะ ราคาทองคำนิสัยของมันคือเวลา test แหลมจาก support หรือว่า resistance ไปไกลนะคะ แต่ว่าจะไปถึงเลเวลถัดไปของ support หรือเปล่าเนี่ย ก็ลุ้นอีกทีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเลเวลถัดไปของ support แล้วก็เป็นสุดระยะสวิงรายวันเลยนะ ก็คืออยู่ที่ระดับ 1,700 หรือว่า 1699 นะครับ ก็คือถ้าหลุด 1709 ก็อาจจะลงมาได้ถึง 1,700 นะครับ แล้วสุดระยะสวิงรายวันด้วย <laughs> โอเค ส่วนใหญ่ถ้าดูรายวันเราบอกเสมอว่าเราดูแค่สุดระยะสวิงนะครับ แล้วถัดลงมาถ้าแบบมันวิ่งแรงจริงๆมันถึงจะไปเลเวลถัดไปนะครับ เลเวลถัดมาของ support ที่แรงกว่าต่ำกว่าระยะสวิงก็คือ 1694.51 แล้วต่ำลงไปอีกค่อยเป็น 1688.69 นะคะ ที่ลงไปติดอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง โอเค เห็นมุมมองของข้างล่างแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้บอกแล้วนะว่ามีความหวังว่าจ่อ test แล้วมันจะมีโอกาส test หรือเปล่าไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้อ่ะ TH1 นะคะ TH1 ตอนนี้ราคานะครับกำลังถูกกดอยู่ลงมาใต้ LMA 200 ของ time frame นี้กับกำลัง test EMA 50 ของ time frame นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็กำลังเนี่ยกดดันจ่อทดสอบจุดวัดใจนั่นเองนะ <laughs> ก็ลุ้นตามที่บอกไปนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้เราบอกว่าตรงนี้เป็นจุดวัดใจใช่ไหม ถ้า test แล้วไม่ผ่าน resistance แรกอยู่ตรงไหนนั่นนะสิ Resistance แรกของคุณนะครับก็จะเป็นตรงนี้แหละที่มันสร้างขึ้นมาเป็นกรอบราคาของ H1 แล้วก่อนหน้านี้ที่ 1720 นะคะ ถัดมาค่อยเป็น 1726 นะครับที่เป็นกรอบที่ติดอยู่เมื่อเช้านะครับ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนน่ะมันสุดอยู่ที่1723 แล้วมัน test ไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะ test ขึ้นไปถึง 1726 เลยอ่ะ หมายความว่า วันนี้ขึ้นสุดระยะสวิงแล้วพี่ขอพักแป๊บนั่นเองนะครับ พี่ขอพักแป๊บแล้วเนี่ย ถ้าราคาใน time frame ย่อย 30 15 H1 ถูกกดลงใต้รั้วแล้วเนี่ย มีความหวังสูงมากที่จะลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงนั่นเองนะครับ โอเค เห็นภาพ <laughs> แล้วทีนี้ทำไมมันไม่ลงสักทีนะ <laughs> ก็มาดู M15 มันเพิ่งจะ test ตัวของ LMA 200 เมื่อกี้นะครับ เนี่ยอีกแบบว่าไม่ถึง 20 เมตรก็จะ test support ล่างแล้วก็ไม่ลงนะทุกคน ก็ขอ rebound นะทุกคน เพราะฉะนั้นการ rebound ของเขานะครับ มีระดับนะก็คือ 1715 กับ 1720 ถ้า rebound ขึ้นมาบริเวณนี้แล้วไม่ยืนนะครับ ยังไงราคาก็ขอลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงข้างล่างนะ เพราะฉะนั้น วัดกันก่อนด้านบนที่ 1715 นะ แล้วว่าถ้ามีแหลมๆขึ้นไปก็อย่าเกิน 1720 นะ อันนี้นะครับโอกาสในการ short ของคุณก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ โอเค เห็นภาพ ถ้า short แล้วเก็บตรงไหน ก็ระยะ support ไง อย่าให้ต้องเหลามากนะครับ นักเทรดเราเก่งอยู่แล้วนะ อธิบายแค่นี้รู้เรื่องนะคะ แล้วเย็นนี้นะคะทุกคนมีข่าวสารในตารางอยู่นะ ประมาณ 3 ทุ่มก็ที่เห็นเป็นดัชนี PMI นะคะ ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วย วันนี้ก็น่าจะเข้าใจราคา concept ราคาแล้วล่ะ โอเค ลาไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย